ช่อขนม ช่อช็อกโกแลต เรามาทำของขวัญเซอร์ไพรส์แปลกใหม่ น่าทานด้วยค่ะ วิธีทำมาดูเลยนะคะ เราก็จะเตรียมขนมไม้เสียบลูกชิ้น สกอตเทป แท่งโฟม กระดาษจัดห่อ แล้วก็โบนะคะ เรานำขนมหรือช็อกโกแลตที่เราต้องการนะคะ มายึดติดกับไม้เสียบลูกชิ้นที่มีปลายแหลมนะคะ ค่ะเหตุผลที่เราจะใช้สกอตเทป ใสขนาดใหญ่ก็คือยึดแน่นนะคะ ยึดแน่นไม่หลุดออกง่ายค่ะ เตรียมให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาจัดเสียบใส่โฟมแท่งค่ะ แล้วเราก็จะจัดทรงนะคะ จัดทรงว่า อ่าเราอยากได้แบบกลมหรือว่าแบบ เรียงทรงยาวนะคะ ตรงไหนที่ไม่แน่น ยังขยับเขยื้อนอยู่นะคะ เราก็สามารถที่จะใช้สกอตเทปใสในการพยุงยึดติดได้นะคะ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังค่ะ หลายคลิปที่ผ่านมานะคะ ก่อนหน้านี้ครูเค้กก็ได้สอนช่อขนมไปเยอะแยะหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวค่ะ มีประมาณ สิบ รูปแบบนะคะ ไปรับชมย้อนหลังได้ค่ะ และหากว่าเพื่อนๆหรือว่าน้องๆท่านไหนนะคะ ต้องการที่จะสั่งวัสดุอุปกรณ์ในการทำช่อแบบนี้ก็เข้าไปสั่งหรือว่าไปดูในอัลบั้มเพจได้นะคะ เรามีบริการสำหรับวัสดุจัดช่อดอกไม้ วัสดุทำ ของขวัญแบบต่างๆค่ะ มีบริการขายปลีกนะคะ สั่งตามคลิปวิดีโอก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าใครจะสั่งเป็น ช่อสำเร็จรูปก็มีขายเช่นกันนะคะ อันนี้ครูเค้กใช้กระดาษสานะคะ สีน้ำตาลโอวัลตินในการทำชั้นที่หนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวครูเค้กก็จะใช้กระดาษคราฟต์ลายหนังสือพิมพ์ สีน้ำตาลนะคะ แนววินเทจสวยงามนะคะ กำลังเป็นที่นิยมเลยค่ะ ช่อนี้ครูเค้กทำส่งลูกค้านะคะ ราคาช่อละร้อยกว่าบาทค่ะ แต่ในเพจของครูเค้กก็จะมีราคาอื่นๆด้วยนะคะ สองร้อยกว่าบาท สามร้อยกว่าบาท อยู่ที่วัสดุในการจัดทำแล้วก็รูปแบบรูปทรงจำนวนขนม อะไรแบบนี้นะคะ ลองเข้าไปเยี่ยมดูในอัลบั้มของเพจค่ะ ส่วนท่านไหนที่อยากจะฝึกอาชีพหรือฝึกทำของขวัญตามคลิปวิดีโอนะคะ ก็สามารถเข้าไปชมที่ YouTube นะคะ ในอัลบั้มของขวัญ แล้วก็ส่วนในเพจก็มีเป็นวิดีโอในหมวดหมู่ของ การสอนงานในเพจด้วยค่ะ ท่านผู้ชมอยากจะให้ครูเค้กสอนงานประดิษฐ์ประดอยการทำของขวัญเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ